สวัสดีครับ FC แฟนคลับร้อยพันล้านทุกคนนะครับ ใกล้เที่ยงแล้วนะครับ ก่อนออกไปทำงานเรามาคุยอะไรกันหน่อยดีกว่า ขอตอบคอมเมนต์นี้หน่อย โสดจริงๆครับ โสดจริงๆนะฮะ ถ้าเจอเข้ามาทักทายกัน เข้ามากอด เข้ามาหอมกันได้เลยนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นรุ่นน้องผมมาที่มหาวิทยาลัย ไม่เจอกันเกือบ 20 กว่าปีแล้วยังจำกันได้อยู่ น่ารักที่สุด ขอบคุณมากนะครับผม รู้ไหมครับว่าที่ผมบางทีหายหน้าหายตาไปเงียบไปบ้างเนี่ย ไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ หลักๆก็คือนั่งคิดงาน คิดโปรเจกต์ คิดแผนงานใหม่ๆ ประชุมงาน แค่นี้ก็หมดทั้งวันแล้วครับคุณ เลยไม่ได้โผล่หน้ามาให้เห็นกันเลยนะฮะ อย่างวันเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องออกไปประชุมงานที่ออฟฟิศ แล้วก็บีฟงานให้น้องๆเขาเข้าใจเกี่ยวกับงานครั้งต่อๆไป แล้วก็ออกไปดูหน้างานนะครับ หลายๆคนถามผมว่าเหนื่อยไหม หมดพลังไหม ตอบได้เลยครับ ไม่เคยเหนื่อย ไม่เคยหมดพลัง พลังผมมีเกินร้อยครับ หนึ่งสิ่งที่สร้างพลังให้ผมก็คือคอมเมนต์กำลังใจจากพวกคุณนี่แหละ กำลังใจชั้นดีที่หนึ่งเลยครับ จริงๆ ก็มีเหนื่อยบ้างนะ แต่ก็ต้องสู้กันต่อไป ส่งกำลังใจมาให้ผมเยอะๆนะ อ้อนแล้วนะเนี่ย อย่าทิ้งกันล่ะนะฮะ และเวลาเหนื่อยนอกจากดื่มน้ำวันละ 8 แก้วแล้วผมก็มีคู่หู Boost Energy ให้แต่ละวันของผมสดใส คิดงานได้ทั้งวันทั้งคืน นี่แหละ Red Bull Energy Soda ดื่ม นอกจากน้ำโซดาแล้ว ผมก็ทานคู่กับหนังไก่ นี่ฮะหนังไก่ หนังไก่ อิ่มอร่อยสดชื่น ตื่นตามีพลัง ไม่ได้หายไปไหนครับ มาดูคอมเมนต์คุณอยู่ทุกวันนะครับ จะมาหาทุกวันก็กลัวพวกคุณจะเบื่อ ก่อนไปฝากคำคมไว้หน่อยครับ รถเมล์ยังมีล้อ แต่ถ้าคุณท้อก็ยังมีผมนะครับ สวัสดีครับ